เขาจะสร้างใคร ในงบประมาณที่ไหนยังไงต้องติดตามนะ ทีมงานทรายทองนะ
เบรกแบ็ค บล็อก
ของใหญ่ๆของหนักๆดู หมัดฮุกแต่ละหมัดดูแย็บดูครับ แม่ลื่นครับอย่างนี้เขาเรียกลื่นนะ
รองเท้าผ้าใบรองเท้าเที่ยว
ยกแรกครับ แย็บซ้ายตรงๆมองตามผลงานด้วย ดึงนิดหนึ่งครับหลุด ดูครับ โดนหนักแล้ว มีประเภทใช้สมองชกยับไปไม่หนักก็ไม่หนักวันหนักแล้วหนักไม่บอก แย็บซ้าย แย็บซ้ายตรงๆครับ
Four five six seven eight
นับถึง8ครับยกแรก
บล็อก
ฝ่ายแดงโดนนับครับ ศักดิ์สิทธิ์
2.43.